โซ Channel สวัสดีครับ ออกคุณนะคุณใดครับผม วันนี้พาเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับผมพี่น้อง อันนี้คอนโซสิเอาควายเข้าคอกครับตอนนี้ ครับผม ควายคอนโซก็มี6ตัวครับพี่น้อง เอาบรรยากาศยามแลงมาฝากครับพี่น้องเพื่อ FC ที่อยู่ในกรุงเทพครับผมอยู่ในเมือง ซึ่งผมเชื่อว่าภาพนี้หาชมบ่ได้ง่ายนะครับผม คนโซ่ก็เลยจัดให้ครับผม ไปไปไป ยามแลงครับครึ้มฝนครับนี่ครึ้มฝนครับผม ครับยามแลงครับผมพี่น้อง ครับพี่น้อง เอาบรรยากาศยามแลงมาฝากครับพี่น้อง ตอนนี้คนโซ่จะเอาควายเข้าคอกครับผม เฮ้ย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  ลาไปลาไป ครับ เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้วไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนโซ่ Channel ครับผมพาเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับ ผมว่า บ้านนอกเป็นอย่างไรครับผมบรรยากาศยามแลงครับผม ตอนนี้ก็ครึ้มฝนครับครึ้มฝนครับผมพี่น้อง ฝนคือสิตกนี่แหละครับผมทางบ้าน อยู่บ้านอยู่อำเภอกุสุมาลย์ครับผมจังหวัดสกลนครครับผม เป็น คนโซ่ครับคนโซ่ว่าภาษาโซ่ภาษาท้องถิ่นครับผมภาษาโซ่ ครับ เบิ่งคำนกพี่น้องนก บรรยากาศยามแลงครับผมพี่น้อง เพื่อ FC บางท่านครับเนาะคิดฮอดบ้านเนาะแต่บ่ได้กลับนะครับเนาะ อยากกลับแต่บ่ได้กลับครับพี่น้องโควิดครับผมแม่นบ่ครับพี่น้อง ก็เข้าใจอยู่ครับ ก็เอาภาพนี้มาครับเอาอัดคลิปวิดีโอมาให้เบิ่งครับผม เพื่อ FC เห็นภาพนี้แล้วก็หายคิดฮอดบ้านได้ครับผมพี่น้อง อันนั้นบ้านในโพธิครับบ้านในโพธิครับผม บ้านในโพธิก็อยู่ใกล้ๆกันครับผมพี่น้อง ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวควาย คือจะเรียกพี่น้องจะเรียก แก้คือเล็กครับพี่น้องแก้เชือก แก้เชือกคือเล่นใช่ครับพี่น้อง เล่นใช่จะเรียกก่อนครับพี่น้อง เล่นใช่จะเรียก ฝนคือสิตกพี่น้องเอ้ย กดโซ่ทันบ่เนาะ ครับพี่น้อง เฮ้ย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  หลักเอ้ยหลักเอ้ย ครับพี่น้อง บรรยากาศเด้อฝากบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง เผื่อ FC คิดฮอดบ้านครับเบิ่งภาพนี้ครับผม อาจจะซอย อาจสิเฮ็ดให้หายคิดฮอดบ้านได้ครับผม ยามแลงครับบรรยากาศเย็นสบายครับพี่น้อง เต็มด้วยออกซิเจนครับผมพี่น้อง ครับ เดี๋ยวควายคนโศกอ่ะ เอาควายเข้าคอกครับพี่น้อง ลักเลยลักเลยลักเลย พอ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ควายตรงแม่ครับนี่ ครับ ทรงคือบีดบีดครับพี่น้อง ดาก ช่วงบรรทายน้อยๆช่วง ขนาดใหญ่ๆคือบีดบีดครับพี่น้อง ผมเลยเอ่ยชื่อว่าอีบีดบีดครับอีบีดบีด ครับผม ส่วนตัวนี้ อีเทาก็อีเทาพี่น้องอีเทา อันนี้ได้ลูกให้ลูกแล้วประมาณสัก6-7 ลูกแล้วครับผม เทาซื้อครับเทาลูกดกนะว่า ครับพี่น้อง ตาบอดข้างนึงครับตาบอดข้างนึงควายตัวนี้ ตาเพิ่นบุดีข้างนึง ครับผม เดี๋ยวคนโซเล่นใช้กันเด้อเล่นใช้ก่อนเล่นใช้แก้เชือกครับพี่น้อง เล่นใช้ก่อนพี่น้อง หลักไอ้หลักไอ้หลักไอ้ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ฝนคือสิตกครับผมพี่น้องฝนคือสิตกนี่แหละ อันนี้บ้านในโพธิครับผมในโพธิชาแนล